สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธ์นะครับปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายโทรตามหมายเลขโทรศัพท์ตามที่ปรากฏเลยนะครับหรือจะสอบถามทางไลน์ทางเฟซทาง YouTube ก็ย่อมทำได้นะครับ ส่งภาพถ่ายส่งเอกสารส่งหลักฐานกันมาได้จะอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศไทยดูตอนเช้าดูตอนมืดดูย้อนหลังเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธ์ในช่องค้นหานะครับ ก็จะพบเจอข้อกฎหมายที่ทนายวีรยุทธ์ได้พูดคุยกันในครั้งก่อนๆนะครับวันนี้ก็มาเรื่องของคดีครอบครัวในเรื่องส่วนของฟ้องหย่าอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มีคำถามที่น่าสนใจนะครับแต่ก่อนจะเข้าในตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบ คำถามของวันนี้นะครับเราจะไปเรื่องนี้ก่อนนะครับว่า มีคำถามคือแฟนคลับถามกันมาครับว่าไปมีชู้นะครับเมียเนี่ยไปมีชู้แล้วบอกว่าโดนข่มขืน ต่อมานะครับยังไปหาชู้นะครับเมียเนี่ยไปหาชู้นะครับไปถูก ข่มขืนอีก อย่างนี้จะฟ้องว่าเขามีชู้ ได้ไหมครับ อันนี้ก็คือตอบมาได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมียเนี่ยไปมีชู้นะครับตอนแรกเนี่ยอ้างว่าไปมีชู้นะครับโดยโดนข่มขืนโดยโดนชายชู้เนี่ยกระทำชำเราข่มขืนกระทำชำเราซึ่งความหมายของข่มขืนกระทำชำเราเนี่ยมันไม่ยินยอมใช่ไหมครับ แต่ต่อมาเนี่ยเมียเนี่ยกลับไปหาชู้อีกนะครับไม่ว่าจะติดใจในความของใหม่นะฮะหรือว่าจะติดใจเพราะว่าชอบพอกับชู้หรือโดนเสน่ห์ยาแฝงอะไรก็แล้วแต่นะครับ กรณีดังกล่าวนะครับถือว่าเมียนั้นได้อุปการะ เลี้ยงดูยกย่องชู้สามีจึงฟ้องหย่า เมียเพราะเหตุมีชู้ได้นั่นเองนะครับก็มาถึงตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเข้าหัวข้อของเรากันเลยนะครับ คำถามเป็นคำถามจากแฟนคลับที่น่าสนใจนะครับถามกันเข้ามาว่า สามีของหนูนี้โอนที่มรดกให้กับเมียน้อย หนูในฐานะเมียหลวงจะฟ้องเอาที่ดินคืนได้ไหมคะ คำตอบนะครับ เราจะต้องดูก่อนนะครับว่า หากที่ดินนั้นเป็นสินส่วนตัวที่สามีได้รับมาโดยการโอนมรดกจากพ่อของและแม่ของสามีนะครับการที่เขาโอนที่ดินไปแม้จะได้มาหลังจดทะเบียนสมรสแต่ถ้าหากว่าที่ดินแปลงนั้นเป็นที่ดินที่เป็นสินส่วนตัวของเขากฎหมายในมาตราหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งวงเล็บที่สามบอกว่า ทรัพย์สินที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มาระหว่างสมรสโดยการรับมรดก ถือเป็นสินส่วนตัวดังนั้นหากเป็นสินส่วนตัวสามีก็สามารถที่จะโอนให้กับบุคคลใดก็ได้แม้ว่าสามีจะได้รับโอนมรดกหลังจดทะเบียนสมรสกับภรรยาหลวงก็ตามนะครับ ซึ่งจะไปสอดคล้องกับในส่วนของการเพิกถอนการโอนที่สามี โอนให้กับชู้หมายความว่าอะไรหมายความว่าหากสามีโอนสินส่วนตัวให้กับชู้ซึ่งเป็นบุคคลภายนอกไปนะครับ ภรรยาหลวงไม่สามารถที่จะฟ้องเพิกถอนการโอนที่ดินนั้นได้ ฉะนั้นจะต้องดูกันว่าที่ดินแปลงดังกล่าวนั้นเป็นสินส่วนตัวหรือเป็นสินสมรส หากเป็นสินส่วนตัวฟ้องเพิกถอนไม่ได้ สามีมีสิทธิที่จะให้ใครก็ได้ หากเป็นสินสมรสนะครับ หากเป็นสินสมรส ภรรยาสามารถฟ้องเพิกถอนได้นะครับ ซึ่งในมาตรา หนึ่งสี่แปดศูนย์ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าการจัดการสินสมรส เน้นนะครับ การจัดการสินสมรส ดังนั้นมันจะต้องเป็นสินสมรสก่อนถูกไหมฮะ ซึ่งต้องจัดการร่วมกันหรือต้องได้รับความยอม ถ้าคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งได้ทำนิติกรรมไปฝ่ายเดียว หรือโดยปราศจากความยินยอม คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งอาจฟ้องให้ศาลเพิกถอนนิติกรรมนั้นได้ เว้นแต่คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งได้ให้สัตยาบันแก่นิติกรรมนั้นแล้ว หรือในขณะที่ทำนิติกรรมนั้น บุคคลภายนอกได้กระทำการโดยสุจริตและเสียค่าตอบแทน ตามข้อเท็จจริงที่คุณถามกันมา มันเป็นสินส่วนตัวจึงไม่ใช้หลักในมาตรานี้ แต่ถ้าหากข้อเท็จจริงที่ท่านกำลังรับฟังอยู่นี้เป็นสินสมรสสำหรับแฟนคลับคนอื่นๆนะครับ ก็สามารถใช้มาตรานี้ได้โดยนะครับ จะต้องเป็นกรณีที่ คุณไม่ได้ให้สัตยาบัน คือคุณไม่ได้ไปเซ็นยินยอมให้กับชู้ สอง การโอนนั้นมันไม่มีค่าตอบแทน เช่น สามีโอนสินสมรสให้กับเมียน้อยโดยเสน่หานั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกอย่างมีระยะเวลาและอายุความนะครับ การฟ้องขอให้ศาลเพิกถอนการโอน นะครับ โดยที่สามีโอนให้กับเมียน้อย มีอายุความ หนึ่งปีนะครับ โอนที่ดินให้กับเมียน้อย มีอายุความแค่หนึ่งปี นับแต่วันที่ภรรยาหลวงทราบ แต่ถ้าไม่ทราบมีอายุความสิบปี เช่น สามีแอบไปโอนที่ดิน ที่เป็นสินสมรสให้กับเมียน้อย โดยที่ภรรยาหลวง ไม่ยินยอม แม้ว่าภรรยาหลวงจะไม่ได้ร่วมกันทำหาหาได้ แต่ถ้าเป็นทรัพย์ที่ได้มาหลังสมรส และเป็นทรัพย์ที่สามีซื้อมานะครับ ภรรยาทำงานเป็นแม่บ้าน ภรรยาก็มีสิทธิ์ได้ครึ่งหนึ่ง ดังนั้นภรรยาจึงมีสิทธิ์ฟ้องเพิกถอนเมียน้อย เพราะได้รับการยกให้โดยเสน่หาจากสามีโดยไม่มีค่าตอบแทนได้ อายุความหนึ่งปี สิบปี หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือระยะเวลานะครับ อันนี้ก็คือจบคำถามตรงนี้ไปนะครับ ต่อมาครับ ก็ยังถามกันอีกว่า หากมรดกเนี่ย หากสามีเสียชีวิตนะครับ หากสามีคนที่ถามมาเมื่อกี้เสียชีวิตนะครับ ถ้าหากว่ามันไม่เป็น หากฟ้องฟ้องเพิกถอนไม่ได้แล้ว มันจะเป็นมรดกได้ไหม ก็คำตอบก็คือได้นะครับ ตามคำถามเนี่ยเขาก็มีสามีเนี่ยมีลูกกับเมีย แล้วก็เมียหลวง มีลูกกับเมียน้อยสองคน มีลูกกับเมียหลวงหนึ่งคนนะครับ จดทะเบียนสมรสกับเมียหลวง นะฮะ สมมุติว่ามีที่ดินสองไร่นะครับ ตามปัญหาก็คือจะต้องแบ่งคนละหนึ่งไร่ให้กับเมียหลวงและลูก หนึ่งไร่นะครับ แล้วก็ให้เมียน้อยไม่ใช่ให้เมียน้อยนะครับเพราะเมียน้อยไม่มีสิทธิ์รับมรดกเราต้องให้กับ ลูกที่เกิดจากสามีก็เรียกง่ายๆว่าลูกนอกสมรสลูกนอกจดทะเบียนสมรสให้กับเขาเขามีสองส่วนนะครับ ก็ให้ไปหนึ่งไร่นะครับที่ดินมีสองไร่จะต้องแบ่งออกมาสี่ส่วนและเมื่อสี่ส่วนแสดงว่าจะต้องได้คนละสองร้อยตารางวาสองร้อยตารางวาที่ดินสองไร่มีแปดร้อยตารางวาดังนั้น สองร้อย สองร้อยตารางวาสองร้อยตารางวาต้องต้องตกกับฝ่ายเมียหลวงสองร้อยตารางวาและ อีกสองร้อยตารางวาตกลงกับลูกของเมียหลวงส่วนอีกสี่ร้อยตารางวาตกได้กับ ลูกของเมียน้อยแต่เมียน้อยไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกนั่นเองนะครับ ก็ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายยุทธนะครับ ก็มีแฟนคลับหลายท่านนะครับก็ได้กดไลค์และชอบพอวิดีโอของทนายวิทย์หลายท่านนะครับบอกว่า พูดเข้าใจชัดเจนตรงประเด็นและมีศีลธรรม นะครับ ไม่ได้มีศีลธรรมหรอกครับก็ตอบตามข้อเท็จจริงที่ได้มีคำถามกันมามากมายนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ในตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบแล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ